ระยองครับขออภัยระยองครับ ลำดับที่1นายพเนตร วงษ์ไพศาลครับ ลำดับที่2นายภีมเดช อมรสุคนธ์ครับ ลำดับที่3นายชัยณรงค์ สันทัศนโชคครับ ลำดับที่4นายวิเชียร สุขเกิด ลำดับที่5อดีตสสวิชัย ล้ำสุทธิครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เราได้เปิดตัวไปแล้ว นะครับเหลือเขตเดียวที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับก็จะขออนุญาตได้แนะนำตัวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้อง ประชาชนได้รับทราบนะครับท่านเป็นอดีตสส ของพรรค พลังท้องถิ่นไทยนะครับก็เป็นสสยุคปี 2562 นะครับ หลังได้ย้ายพรรค มาสังกัดพรรคเพื่อไทยโดยย้ายจากพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ ท่านอดีตสส นพดลแก้วสุพัฒน์ครับจังหวัดนนทบุรี ทั้งหมดนะครับ เมื่อสักครู่นี่ผมว่าผมได้เรียนพี่น้องว่า43ขอยืนยันตัวเลขว่าที่เราได้ประกาศไปนี่45ท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มา45เลยครับ มาทั้งหมด45เชิญท่านโฆษกครับ มีคำถามไหม
ค่ะ
เดี๋ยวให้ลงก่อนไม่คำถาม
ถ่ายภาพร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับว่าที่ผู้สมัครจากจังหวัดระยองนะคะและจังหวัดนนทบุรีที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะที่ได้มาร่วมเปิดตัวในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนี้ค่ะ